Afición, este es para vosotros.
คิดไงกับการ แข่งกันแต่งตัวแบบว่าที่ดูโง่ไง
หยุดเถอะครับขี้เกียจ
สวัสดีกอล์ฟ
เฮ้ยอันนี้มึงเหรอ
เฮ้ยใครอ่ะ
เฮ้ยอะไรตรงตามึงวะเนี่ยทำไมมีมังกรตรงตามึงด้วยอ่ะ
มึงรู้ป่าวว่าดาบหลังกูอ่ะมึงรู้ป่าวว่าดาบข้างหลังกูอ่ะ
ทำ
125 Robux เว้ย
ไม
โอ้โห ยังสู้กระเป๋ามึงไม่ได้เลย
ดาบเส้น เฮ้ย ดูตัวแม่งโคตรผอมเลยผอมเพรียวไงแล้วดูแขน
ไม่ก๊อฟดูกางเกงที่มันใส่ก่อนดิ
เฮ้ย เฮ้ยสองเพศในร่างเดียวไง
กูเพิ่งเห็นทำไมนางกรอยู่ติดหน้ากูเนี่ย
ชุดแฟชั่นสมัยใหม่
เดี๋ยวนี้เขาแต่งตัวกันแบบนี้แล้วเหรอ
I can hear the sound of thunder. I can hear the sound of rain. I can see the bright white lightning.
ตูนตูนตูดูน
ยืนวันนี้ก่อนู
ต
ต้องมอง
น เฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอ้โห เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไร
อุ้ย
เฮ้ย15 Robux
ของจริงป่ะ
คน donate มา2คนแล้ว
ของจริงป่ะของจริงป่ะ
อย่างนี้ต้อง please donate me
Please donate me
แค่นี้ก็ได้ตังค์แล้ว ใกล้ๆเลยนาง
I'm poor
ตรงนี
I'm poor I'm very poor
้ มึงเชื่อไหมเล่น please donate แล้วมึงจะเก่งอังกฤษด้วย
Donate
มึงจะเก่งคำว่าไม่กี่คำแล้วเว้ย เฮ้ยกูพิมพ์กูสแปมเลยกูสแปมเลย Control C
มอพีซมอพีซ
พีท
Please donate me
พีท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  นี่ไงขอทานตัวจริง
Please please
ไอ้พวกกระจอกเอ้ยดูไว้ขอทานตัวจริงก็ทำกันยังไง
เออ
พวกจนส่วนใหญ่พวกจนโดยเฉลี่ย
โดยเฉลี่ยเลย
นี่ต้องยิ้มต้องยิ้มก่อนวิธีหาเงินแบบง่ายๆไง
ขอทานใน Roblox โดยเฉลี่ย
บอกเขาดิว่าผมต้องการ Robux รักษาโรคที่ผมเป็นอยู่
เฮ้ย เฮ้ย
ขี้ไปโห
อีกูได้99 Robux กูได้99 Robux ไม่จริงไม่จริง
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
นี่ก๊ อฟมันซึ้งว่ะ
กูบ้าไปแล้วเว้ย
เอ้ยเมื่อไหร่มันจะคิวเวฟได้อะมันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
โคตรเยอะเลยไม่มีใครเคยเติมขนาดนี้มาก่อนเลยเว้ย
เซมเปิดคิวได้เซม
เปิดแล้วเขาเปิด auto skip เยอะมันเยอะจนมัน
เชี่ย donate ให้คน 100 Robux เลยเว้ย
มันไม่เยอะเลยเนี่ยนี่มันไม่เยอะแล้วเว้ยนี่ มึงไปบอกแม่เลยว่าหาตังค์เองได้แล้ว
ได้เลย
พ่อแม่ภูมิใจแน่นอนกูเชื่อไว้นะ
มัน Robux มันเอามาเป็นเงินไม่ได้
ลูกหาตังค์ยังไงลูกพอดีไปพิมพ์ แม่งโคตรน่าเกลียดเลยถ้ามึงไปพูดอย่างนั้นนะ
พอดีไปขอ
พอดีไปขอมา
<laughs> พอดีไปขอมา
ไปขอมาแม่
<laughs>
แล้วก็ขอแม่อีกไง
เอาง่ายๆนะเว้ยกฎการเล่นเกมนี้ไม่ยากเว้ยก็คือ
จะ8ตัว
มึงห้าม donate
ทำไมอ่ะ
มึงก็รู้ถ้ามึง donate มึงจะโดนลุมเลย
อ๋อมึงจะบูบอซี
มันจะ World War Z นะเว้ยจากที่ทุกคนกำลังอยู่ที่ฐานตัวเองอ่ะมันจะอยู่ๆมันจะวิ่งมาจากไหนไม่รู้เว้ย
น่ากลัวมาก
น่ากลัวน่ากลัว
ไม่ว่ามึงจะอยู่ที่ไหนมันก็จะตามตัวมึงเจอเว้ย
น่ากลัวจริง
เพียงแค่มันรู้ชื่อมึงอ่ะ
เออไอโชว์สปีดเคยเล่นเกมนี้นะไอโชว์
เดียววอน
เฮ้ยเคยเห็นแล้วที่มันโดนเกลียเนี่ย
สปีดอะ
ไอ้ฝรั่งเกียร์ใช่ไหมมดไอ้ฝรั่งเกียร์ใช่ไหมมันนี่
999อ่ะ
เออ
โดนเจ้าของเกมเกลียนเว้ย
คิดว่ารวย
หน้ามันช็อกไปเลยมันได้3 รอบอ่ะ
<laughs> งงเลยงง
มีใครจะดูลายร้านเราไหมถ้าถูกใจซื้อได้เลยไม่กี่ Robux อันนี้คือการขายเหรอ
ลายล้านคืออะไรวะ
ไปดูไหมเราทำเป็นไปยืนมุงดูไหมแล้วก็พิมพ์ว่า3 2 1แล้วก็กดออกเซิร์ฟเลยไง
เออเราไปยืนมุงดูเราไปยืนมุงดูไป
มันทำอะไรอ่ะ
ร้านเขาอยู่ไหนวะ
ยืนไหนวะ
นี่ไงร้านนี้ เราทำเป็นไปมุงเว้ยเรามามุงเยอะๆแล้วบอกว่าโอ้โอ้โอ้ my god it's very good พิมพ์ไปโอ้
เอามุง วะ
my god it's very good
โอ้ โห โอ้ไอ้ธงชาติไทยนี่เขาเห็นของจริงมาขายไม่จริง
มาดูใกล้ๆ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 มาดูใกล้
it's very good ไอ้นางเข้ามายืนมุงใกล้ทำมันยืนนิ่งๆเหมือนจะกดเว้ย ยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆยืนนิ่งๆ
โอ้โห นี่มดก๊อฟมาดูอย่างนี้ก๊อฟมาดูอย่างนี้
ๆยืนนานๆแล้วยืนนานๆอยู่นิ่งๆนาน
<laughs> แล้วยืนนิ่งไปเลยเว้ยนิ่งเลย
ๆดูมันกระโดดดูกระโดด มันตายแน่มันตายแน่มันทำแบบเดี๋ยวอยู่ดีๆรุนตั้งนานแล้วเดิน
ลอง
มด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 ไอ้ก๊อฟดูนี่ก๊อฟดูนี่
หนี
อ๋ออันนี้คือวิธีหนีความจริงเว้ยสมมติมีใครถามอะไรมึงแล้วมึงไม่เข้าใจอ่ะมึงจะต้องกดรีตัวเว้ย
เฮ้ยเอาเขามาเกิดหน้าร้านมันนี่ว่ะเออมัน นี่พวกเรายืนซ้อนกันกลายเป็นหนึ่งแล้วนะก๊อฟ
ดูมันหมูมันมอง
เฮ้ยนี่เขาได้คำคมร้านใหม่แล้วเขาได้คำคมร้านใหม่ว่ะ
มันนี่มาช่วยยืนมุมหน่อย
มองเลยครับ
ยืนมาช่วยยืนอย่างงี้กันนะ
โบรอีโมด
มันนี่มาช่วยยืนมุมหน่อย
เนี่ย Robux เรายังไม่เข้าเลยเว้ยรอมาตั้งหลายวันแล้ว
ก็มันเขียนอะไรวะ
อย่างนี้ต้อง
ไปไปไปเราเอ้ยก๊อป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 ไปไปไป
รีตัวหนีความผิด
กูเดินออก
ด้วย
มีคนไทยเหรอมึงคิดว่า
เฮ้ยเราไปเคลียร์ร้านไหนต่อดีไปเคลียร์ร้านไหนต่อดี
กับการที่มีคนถามว่ามีคนไทยเหรอแล้วกูตอบว่าไม่มีอ่ะ
ไม่รู้ว่าใครอยากได้ดูเกมหรือเปล่า
เอาว่ะ มีขายทีเชิ้ตที่เป็นธงกับทีเชิ้ตที่เป็น
มันฟรีมันฟรี
กระเป๋าสะพายว่ะ
ที่มันเขียนว่า game pass แต่มันเป็นรูปธงชาติไทยเนี่ยเวลาซื้อมันจะได้เป็นเสื้อป่ะ
เออว่ะ
อันนี้คือ
เอออย่างงี้มันไม่ได้อ่ะเออ
ถ้าเกิดแบบนี้มันได้แสดงว่าเราจะเสียไป10 Robux ทำไมวะ
เอ้ยมันเกรียนนะเนี่ย
เดี๋ยวใช่ว่ะ
มันเกรียนมันเกรียน
เออใช่แม่งเกรียนอ่ะ ไอกระเป๋าอะไอกระเป๋าอะมันได้มันเป็นไอ้นี่มันเห็นป่ะมันเป็นเสื้อ
อ๋อใช่มันเป็นรูปเสื้อ
มันก็เขียนพาร์ทอะ
เฮ้ยมันนี่
กระเป๋าอะได้
เดี๋ยวนะ
เออว่ะไม่ว่ะแม่งเกรียนสองอันเลย
เขียน
มันเขียนว่า game pass สองอันแล้วเว้ย
เฮ้ย
มันต้องเป็นเสื้อยืด
แม่งเกลียนเกมพาสองอันเลยแม่งโคตรเกรียนอ่ะเวน
แต่ของเราก็เขียนอ๋อว่าของเราอันนึงมันเป็น game pass อะแต่เป็นทีเชิ้ตสองอัน
วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือ
ไอ้สอยเป็นเสื้อยืดมันเกรียนเว้ยมันผิดแล้วด้วย
ถ้า gamepass อ่ะ gamepass มันจะเป็นกลมๆเว้ย gamepass มันจะเป็นกลมๆถ้าสมมติมึงกดไปที่เสื้อเห็นไหมมันเป็นรูปถึงมันเป็นรูปเสื้อแต่มันก็กลมเว้ย
ไม่มันเป็นเสื้อแต่มันไม่กลม
ไม่
มันเป็นเสื้อมาเลย
เนี่ยเราเป็น game pass อันนึงเว้ยเราเป็น game pass อันนึง
หมายถึงมันจะมีกรอบหมายถึงมันจะมีกรอบเว้ย
ถ้าก๊อฟ
ใครซื้อให้เราเราจะไลฟ์สดใน
ไอ้ก๊อฟไอ้ก๊อฟก๊อฟ
TikTok ไอ้เหี้ย เราไลฟ์สดใน TikTok
ก๊อฟก๊อฟขอก๊อฟก๊อฟขออยู่หลังมึงก่อนกูจะกอดหลังมึงไปด้วย
อะไร เชี่ยหนีความจริง
แต่แหละอยู่หลังมึงอย่างเงี้ยอุ้ยอย่างนี้แหละเอามึงอูเฮ้ยมาตายพร้อมกันมากดตายพร้อมกันอะ
เอ้ยไม่นะ
reset ตัวเองพร้อมกันเลย
ได้เลย หนึ่งสองสาม กูไม่ฆ่าตัวตายหรอก
<laughs>
อ่า
ออกเกม
มึงรู้จักแอบถ่ายได้ไหมไหม
เฮ้ย
ไม่รู้จัก
มึงมึงกอบรายการเหรอ
ขออนุญาตก๊อปรายการ
เฮ้ยจ่ายค่าลิขสิทธิ์มาซื้อเสื้อเขา
ติดไว้ก่อนติดไว้ก่อนติดหนี้ไว้ก่อน
เออขายเลย
เฮ้ย
มันจะบิดไงเลิก
โอ้ ไหนไหนไหนๆก็มาแล้วก็ขายเสื้อดีกว่า
เฮ้ยทันเฮ้ยมดเป็นมดอยากลงอินว่ะ
จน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 
ก
ไม่ซื้อ็ไม่ซื้อเองต้องจ่ายลิขสิทธิ์ซื้อเสื้อเขา